สรุปผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในสัปดาห์ที่ สี่ ซึ่งบอกได้ว่ามีผลการแข่งขันที่เซอร์ไพรส์แฟนบอลกันหลายคู่เลยทีเดียว มาที่คู่แรก อาร์เซนอลพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ซึ่งจบลงด้วยชัยชนะของเจ้าบ้านอาร์เซนอลไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ ศูนย์ โดยได้ประตูจากมาร์ติน ซูบิเมนดี้ในนาทีที่ สามสิบสอง และ เจ็ดสิบเก้า และวิกเตอร์ เยอเคเรสในนาทีที่ สี่สิบหก ทำให้ปัจจุบันอาร์เซนอลมี เก้า คะแนนจากการแข่งขัน สี่ นัด รั้งอันดับที่ สอง ของตาราง มาที่ฝั่ง Nottingham Forest มี สี่ คะแนนเท่าเดิม อยู่อันดับที่ สิบห้า ของตารางคะแนน ชัยชนะนัดนี้ทำให้อาร์เซนอลยังคงรักษาฟอร์มแกร่งเอาไว้ได้อย่างต่อเนื่อง และเป็นการส่งสัญญาณเตือนทีมหัวตารางว่า พวกเขาพร้อมแล้วที่จะขึ้นมาเป็นจ่าฝูงในไม่ช้า มาต่อกันที่คู่ระหว่างบอร์นมัธพบกับไบรตัน ซึ่งเป็นอีกคู่ที่สูสี โดยจบเกมด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง เป็นชัยชนะของเจ้าบ้านบอร์นมัธประตูของบอร์นมัธมาจากอเล็กซ์ สกอตในนาทีที่ สิบแปด และแองตวนเซเมนโยจากลูกโทษในนาทีที่ หกสิบเอ็ด ส่วนทางด้านไบรตันได้ประตูจากคาโอรุ มิโตมะในนาทีที่ สี่สิบแปด ผลจากชัยชนะนัดนี้ทำให้บอร์นมัธขยับขึ้นมารั้งอันดับที่ สี่ ของตาราง มี เก้า คะแนน ด้านไบรตันมี สี่ คะแนนเท่าเดิม หล่นมาอยู่อันดับที่ สิบสาม ของตารางคะแนน บอร์นมัธยังคงโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่อง แสดงให้เห็นว่าการเอาชนะสเปอร์ในนัดก่อน ไม่ได้เป็นแค่เรื่องฟลุก ถัดมาที่คู่คริสตัลพาเลสพบกับซันเดอร์แลนด์ ซึ่งจบลงด้วยการเสมอ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ในตารางคะแนนล่าสุดคริสตัลพาเลสมี หก คะแนน ขยับขึ้นมารั้งอันดับที่ เก้า ของตาราง ฝั่งซันเดอร์แลนด์มี เจ็ด คะแนน อยู่อันดับที่ เจ็ด ของตารางคะแนน ทั้งสองทีมยังคงทำผลงานได้คงเส้นคงวาและน่าประทับใจ การแบ่งแต้มในเกมนี้ก็ถือเป็นผลที่น่าพอใจสำหรับทั้งสองฝ่าย มาต่อกันที่คู่เอเวอร์ตันพบกับเอสตันวิลล่าซึ่งจบลงด้วยการเสมอ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ เช่นกัน ปัจจุบันเอเวอร์ตันมี เจ็ด คะแนน รั้งอันดับที่ หก ของตาราง ด้านแอสตันวิลล่ามี สอง คะแนน รั้งอันดับที่ สิบเก้า ของตารางคะแนน เกมที่น่าผิดหวังสำหรับทั้งสองทีมที่ต่างต้องการเก็บ สาม แต้มเพื่อขยับอันดับ แต่สุดท้ายก็ทำได้เพียงแค่แบ่งแต้มกันไป ถัดมาที่คู่ฟูแล่มพบกับลีดยูไนเต็ดซึ่งเป็นเจ้าบ้านฟูแล่มที่คว้าชัยชนะไปได้ด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ประตูชัยของฟูแล่มมาจาก การทำเข้าประตูตัวเองของกาเบรียลกูดเมืองเซนในนาทีที่ เก้าสิบบวกสี่ ผลจากชัยชนะนัดนี้ทำให้ฟูแล่มมี ห้า คะแนน ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตาราง ฝั่งลีดยูไนเต็ดมี สี่ คะแนนเท่าเดิม หล่นมาอยู่อันดับที่ สิบหก ของตารางคะแนน ฟูแล่มได้ สาม แต้มสำคัญในบ้านอย่างหวุดหวิด แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมแพ้จนถึงนาทีสุดท้าย มาต่อกันที่คู่นิวคาสเซิลพบกับวูฟแฮมตันและเป็นเจ้าบ้านนิวคาสเซิลที่สามารถคว้าชัยชนะไปได้ด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ประตูชัยของนิวคาสเซิลได้มาจากกองหน้าป้ายแดงนิกวอเตอร์เมเดในนาทีที่ ยี่สิบเก้า ผลจากชัยชนะนัดนี้ทำให้นิวคาสเซิลมี ห้า คะแนน ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบ ของตาราง ด้านวูฟแฮมตันยังคงไม่มีคะแนน และยังต้องอยู่อันดับสุดท้ายจมบ๊วยของตารางคะแนนต่อไป ชัยชนะในบ้านนัดนี้มีความสำคัญอย่างมากสำหรับนิวคาสเซิลเพราะช่วยให้ทีมเรียกความมั่นใจกลับคืนมาได้อีกครั้ง และยังเป็นการเปิดแผลให้กับวูฟแฮมตันที่ยังต้องลุ้นหาแต้มแรกของฤดูกาลต่อไป ถัดมาที่คู่เวสต์แฮมพบกับสเปอร์ และเป็นทีมเยือนสเปอร์ที่สามารถบุกมาคว้าชัยชนะไปได้ด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ สาม ประตูชัยของสเปอร์ได้มาจาก เปเป้มาตาซานในนาทีที่ สี่สิบเจ็ด ลูคัสเบิร์กวาลในนาทีที่ ห้าสิบเจ็ด และมิกกี้ฟานเดอร์เฟนในนาทีที่ หกสิบสี่ ชัยชนะนัดนี้ทำให้สเปอร์ขยับขึ้นมารั้งอันดับที่ สาม ของตาราง มี เก้า คะแนน ฝั่งเวสต์แฮมมี สาม คะแนนเท่าเดิม อยู่อันดับที่ สิบแปด ของตารางคะแนน ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมของสเปอร์ในเกมนี้แสดงให้เห็นว่าพวกเขาแข็งแกร่งกว่าเวสต์แฮมอย่างชัดเจน และยังเป็นบทพิสูจน์อีกครั้งว่าพวกเขาสมควรเป็นหนึ่งในทีมหัวตาราง มาต่อกันที่คู่เบรนท์ฟอร์ดพบกับเชลซี ซึ่งจบลงด้วยการเสมอ สอง ประตูต่อ สอง ประตูของเบรนท์ฟอร์ดได้มาจากเควินชาร์ตในนาทีที่ สามสิบห้า และประตูตีเสมอท้ายเกมของฟาบินโยคาวาโยในนาทีที่ เก้าสิบบวกสาม ด้านเชลซีได้ประตูจากโคพาเมอร์ในนาทีที่ หกสิบเอ็ด และมอยเซสไคเซโดในนาทีที่ แปดสิบห้า ปัจจุบันเบรนท์ฟอร์ดมี สี่ คะแนน รั้งอันดับที่ สิบสอง ของตาราง ส่วนเชลซีมี แปด คะแนน ขยับขึ้นมารั้งอันดับที่ ห้า ของตารางคะแนน เกมที่ยอดเยี่ยมจากทั้งสองทีม ต่างฝ่ายต่างทำได้ดี แต่สุดท้ายแล้วก็ทำได้เพียงแค่แบ่งแต้มกันไปอย่างยุติธรรม ถัดมาที่คู่ระหว่างเบิร์นลีย์พบกับลิเวอร์พูล ที่ทางด้านทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลสามารถบุกมาคว้าชัยชนะไปได้ด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ประตูชัยของลิเวอร์พูลที่ได้มาจากลูกโทษในนาทีที่ เก้าสิบบวกห้า โดยโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ชัยชนะนัดนี้ส่งผลให้ลิเวอร์พูลยังคงรักษาตำแหน่งจ่าฝูงของตารางไว้ได้อย่างเหนียวแน่น โดยมี สิบสอง คะแนนเต็ม เป็นการเก็บชัยชนะ สี่ นัดรวด ด้านเบิร์นลี่มี สาม คะแนนเท่าเดิม รั้งอันดับที่ สิบเจ็ด ของตารางคะแนน ลิเวอร์พูลบุกหนักทั้งเกมแต่เจาะไม่เข้า ส่วนเบิร์นลี่ถึงแม้จะแพ้ แต่ก็ถือว่าเบิร์นลี่สู้ได้อย่างสมศักดิ์ศรี ก่อนที่จะพลาดท่าในช่วงท้ายเกมไปอย่างน่าเสียดาย และมาถึงคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้แมนเชสเตอร์ดาร์บี้ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเป็นเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่คว้าชัยชนะไปได้อย่างขาดลอย ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ ประตูของแมนซีได้มาจากฟิลโฟเดนในนาทีที่ สิบแปด และเออร์ลิงฮาแลนด์ในนาทีที่ ห้าสิบสาม และ หกสิบแปด ผลจากชัยชนะนัดนี้ทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้มี หก คะแนน ขยับขึ้นมารั้งอันดับที่ แปด ของตาราง ส่วนแมนยูมี สี่ คะแนนเท่าเดิม และหล่นมาอยู่อันดับที่ สิบสี่ ของตารางคะแนน ถือเป็นเกมที่สนุก และเป็นแมนซิตี้ที่ทำผลงานได้ดีกว่า ขย่มแมนยูเละเทะไป สาม ประตูต่อศูนย์และคว้า สาม แต้มไปได้ในที่สุด หลังจากที่การแข่งขันทั้งหมดของเกมสัปดาห์ที่ สี่ เราจะมาอัปเดตตารางคะแนนทั้ง ยี่สิบ ทีมกันครับ มาเริ่มกันที่อันดับที่ หนึ่ง เป็นลิเวอร์พูลมี สิบสอง คะแนน รั้งจ่าฝูงอย่างเหนียวแน่น อันดับที่ สอง อาร์เซนอลมี เก้า คะแนน ลุ้นแชมป์เต็มตัว อันดับที่ สาม สเปอร์มี เก้า คะแนน ฟอร์มดีจนน่าจับตามอง อันดับที่ สี่ บอร์นมัธมี เก้า คะแนน ม้ามืดประจำฤดูกาล อันดับที่ ห้า เชลซีมี แปด คะแนน เริ่มต้นได้ไม่เลว อันดับที่ หก เอเวอร์ตันมี เจ็ด คะแนน ฟอร์มคงที่น่าพอใจ อันดับที่ เจ็ด ซันเดอร์แลนด์มี เจ็ด คะแนน ทำผลงานไม่เกินคาด อันดับที่ แปด แมนเชสเตอร์ซิตี้มี หก คะแนน สถานการณ์ดีขึ้นตามลำดับ อันดับที่ เก้า คริสตัลพาเลซมี หก คะแนน ผลงานค่อนข้างคงที่ อันดับที่ สิบ นิวคาสเซิลมี ห้า คะแนน เริ่มต้นได้ไม่ดีเท่าไหร่ อันดับที่ สิบเอ็ด ฟูลแลมมี ห้า คะแนน หนีจากโซนท้ายตารางได้สำเร็จ อันดับที่ สิบสอง เบรนท์ฟอร์ดมี สี่ คะแนน ยังต้องลุ้นหนัก อันดับที่ สิบสาม ไบรตันมี สี่ คะแนน ผลงานไม่คงเส้นคงวา อันดับที่ สิบสี่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมี สี่ คะแนน ฟอร์มยังไม่เข้าที่ อันดับที่ สิบห้า นอตติงแฮมฟอเรสต์มี สี่ คะแนน อยู่ในช่วงฟอร์มตก อันดับที่ สิบหก ลีดส์มี สี่ คะแนน ผลงานไม่น่าประทับใจ อันดับที่ สิบเจ็ด เบอร์ลี่มี สาม คะแนน ต้องเร่งฟอร์มเพื่ออยู่รอด อันดับที่ สิบแปด เวสต์แฮมมี สาม คะแนน ยังอยู่ในช่วงวิกฤต อันดับที่ สิบเก้า แอสตันวิลล่ามี สอง คะแนน ยังต้องลุ้นหนัก อันดับที่ ยี่สิบ วูฟแฮมตันมี ศูนย์ คะแนน จมท้ายตารางไร้คะแนน เป็นยังไงกันบ้างครับ ฟอร์มทีมรักของคุณดีหรือห่วยในสัปดาห์นี้ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ถ้าใครอยากเป็นผู้สนับสนุนช่อง Premier Pulse View ของเรา คุณสามารถกด Super Thanks และสมัครเป็นสมาชิกช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเราได้นะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ